มันไลฟ์สดบ่ได้อะ มันมีเสียงดนตรีเจ้า เสียงดนตรีไลฟ์สดบ่ได้ นะ ไปเก็บกันแล้วนะ แต่เจ๊ามาบ่ไหวอะ เจ๊ามันฮ้อนเกินอะ นี่ค่ะ ท่าเรือบ้านเราค่ะ แต่ก่อนตรงนี้บ่ใจ้ อันเป๋นคลองบ่ได้นะ แล้วเปิ้นเยียะหื้อเฮือจอดแล้วเนี่ย เนี่ยเปิ้นต้องเปิดอะนะ เปิดดิ เออ เถิงเวลาเปิ้นต้องเปิด ถ้าบ่เปิดเดี๋ยวบ่ได้ เฮือก็ออกบ่ได้ บ้านเคยซาเฟนโน่นจ้า เรือใหญ่ล่องปู๊นน่ะ เรือใหญ่ล่องอยู่ปู๊นเด้อ เรือใหญ่ล่องปู๊น ไอ้หนุ่มน้อยก็ถ่ายรูปติ๊กๆ